สามชาร์จสองสามตามอาั<า>ติเด็ด<า> <ๆ S 2> เลย 2, 3, ดเดี๋ยวชาร์จหนึ่งเปิดไฟกระพริบก็ลงได้เลย <c oughs> นักใจว่าชาร์จหนึ่งเปิดไฟกระพริบก็ลงได้เลยนะขอบถามว่าถ้าชาร์จหนึ่งเปิดไฟกระพริบลงได้เลยนะครับ đi thôi đi thôi đi thôi các bạn nâng lên nâng lên đi thôi các นั่ะนั่นั่งนันครับครับสถานที่แห่งนี้นะครับได้รับการร้องเรียนนะครับวันนี้ชุดปฏิบัติการพิเศษกองการปกครองนะครับก็มาลงพื้นที่นะครับทําการจับกุมนะครับสถานที่แห่งนี้ถูกควบคุมโดยเจ้าหน้าที่นะครับเดี๋ยวผมจะแจ้งสิทธิและ้็ข้อกล่าวหานะครับโดยท่านหัวหน้านะครับเพราะฉะนั้นให้ทุกคนอยู่ในความสงบนั่งอยู่กับที่ครับข้างเพื่อนที่ไม่ใด้เสียงครับ ก็้องมีความหวังนะครับว่าจะแอบพ้นเพราะเดี๋ยวหลังจากที่เราเรียนายทหารที่เราจะพ้นโดยละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นท่านไม่ต้องแอบไมืเงยเชื่อชัยที่นั่งโต๊ะนี้อยู่ตรงไหนครับเมื่อกี้อันนี้คืออันนี้เลยพับพี่ผู้หญิงมานั่งบรรยากาศที่ครับตู้สลอตตู้สล็อตแล้วคณะนั่งอันนั้นถอยห่างออกจากเครื่องนะ

ตูใช่มเติมตู้โน้นได้ไหมมีในอ้โอเคตรงนี้เคลียร์น้องเดี๋ยวเก็บตรงนี้แล้วก็เขียนให้เรียบร้อยมากอันนี้มันเป็นของลูกของเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันถูกต้องพอดีขังคับ มันไมไ่มีเครื่องนะแต่มีอุปกรณ์น,นะครับมันก่อนนะครับทำงานไม่เป็นะครับอะไรที่ไม่เกี่ยวข้องอะครับถ้ามันไม่ไม่ไเกี่ยวกับฐานนี่เงกนั่นและครัออกไเลยไม่เกี่ยวอะไรครับไม่ได้เกี่ยวข้องอ่นั่นเลยครับอะไรนี่รอเียวลืมบุญแจนะปิดที่เตไปปิดเดีวปิดแล้วหมดล อันนี้เหือนันน้ใชรจักรยาออไม่เกียวครับนะครับอันนี้เดี๋ยวน้องรับเปินเดตัวตู้นี้ด้วยเลยอันนี้ปก่อนเก็บก่อน